สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูชินะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับน้องมานีของเรากับคาเฟ่เล็กๆของเขาที่มีแค่ตู้อันเดียว แต่เราก็เรียกว่าคาเฟ่ และเป้าหมายของเราใน
Wow.
EP 2 ของวันนี้ก็คือ หนึ่ง เราจะหาแฟนให้น้องมานีเพื่อจะมาช่วยเราหาตังค์เพิ่ม เราหาแฟนเพื่อหาตังค์นะพวกเธอ สอง เราจะหาตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กและโต๊ะทำงานเอาไว้ให้น้องมานีของเรามาทำงานนั่นเอง และสาม เราจะมาสร้างร้านคาเฟ่ให้มันสมบูรณ์แบบมากกว่าตอนนี้ และตอนนี้ดูจากสถานการณ์แล้ว คุณลูกค้าบอกว่าค่าตั๋วของเราแพงเกินไป เขาก็เลยไม่เข้ากันดูสิ เขาก็รอหน้าร้านดูสิ โอ๊ย สงสารสาวน้อยของเราหน่อยเถอะ ซื้อตั๋วให้เราหน่อย เพราะว่าเราต้องลดราคาให้พวกเขาเนี่ย อ่าๆเดี๋ยวเราลดราคาให้พวกเธอหน่อยหนึ่งก็ได้ ตั้งค่าตั๋ว ตั้งค่ายังไงอะ นี่เหรอ เอาสัก อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ฉันลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันก็ดูไม่เหมาะสมใช่ไหมล่ะ ร้านมีแค่นี้แต่จะตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตลกปะ และตอนนี้ของของเราก็คือยัง อุ๊ย เน่าแล้วเหรอ รีบเน่าไปไหนอะลูก <laughs> คือแบบ แล้วฉันจะขายอะไรให้ลูกค้า แล้วคือดูน้องของฉัน น้องมานีของเราก็คือไม่ได้ง่วงนะ โอ้แต่อยากนอน พอดีมีเตียงใหม่ เราให้น้องมานีของเรามาปรุงอาหารดีกว่า นอนอะไรขนาดนั้นลูก มันไม่ได้ง่วงแล้ว แล้วเราก็จะมีขายเป็นสลัดอย่างเดียวนะตอนนี้ เพราะว่าเรายังไม่มีเตาเลยจ้า ตื่นสิลูก ตื่นมาทำอาหารนะหนู ลูกค้ารออาหารจากลูกอยู่ มันก็ขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราลองเปิดดูก่อนว่าวันนี้มันจะได้สักกี่บาท ถ้าวันนี้ได้หลายบาทเราก็อาจจะจ้างคนมาทำให้กับเรา แล้วเราก็จะไปตกปลาจ้า เราจะได้เงินสองช่องทาง เราจะไม่เสียเวลาทำเองทุกอย่าง
Wow.
เรามาดูน้องมณีทำสลัดกันดีกว่า อุ๊ย สลัดของเธอจะกินได้ไหมมณี คือแบบ skill ก็คือหนึ่งเองจ้ะ แต่ก็ฉันอยากขายทำไมอะ เออ ฉันอยากขาย โอ๊ย ลูกค้า ลูกค้าเข้ามาหลังบ้านไม่ได้นะคะ ลูกค้ามาดูหลังบ้านไม่ได้นะคะ ลูกค้าออกไปก่อนค่ะ นี่ นี่ ดูสิ อุ๊ย เอามาวางขายเหรอ อุ๊ย อันนี้มันคือ restock อะ คือแบบเราโหลด mod มา มันก็เลยสามารถ restock ได้ มันก็ดูโกงอยู่นะ มันแบบไม่เหมือนในเกมอะ อุ๊ย ตัวแม่ของเราก็มาอีกแล้ว เราต้องขอลายเซ็นจ้า ขอให้มอบลายเซ็น เจ เจมีตังค์เยอะขนาดนั้น เจจะบอกว่าแพงไม่ได้ปะ และตอนนี้ตัดภาพมาหลังบ้านก็คือ คุณลูกค้าคือมานั่งคุยกันในบ้านแล้วจ้ะ นั่งคุยกันบนเตียงเลย คือนี่พื้นที่ขายของฉัน นี่หลังบ้านฉันนะจ๊ะ เธอจะมาเข้าหลังบ้านมันไม่ได้ปะ แรงมากเธอ เดี๋ยวเราก็ให้น้องมานีนี่ทำสลัดตุนเอาไว้ในตู้เย็นไว้เยอะๆ แล้วก็เราก็จะมาเติมสต็อกตรงนี้ให้เต็มๆ แล้วก็มาดูว่าจะขายได้หมดหรือเปล่า เริ่มเลย และเมื่อกี้เราก็ทำสลัดไปสักพัก แล้วก็มีผู้ชายของเรามาเคาะประตู เราต้องเชิญเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปเชิญผู้ชายเข้ามาดีกว่า ก็คืองงเหมือนกันลูกค้าคนอื่นเดินเข้ามาสบายๆ แต่ลูกแฟนของเราคือมีมารยาทมาก เอ๊ะ เรียกว่าแฟนไม่ได้สิ คนคุยของเรามีมารยาทเกิน คือแบบมาเคาะประตูก่อนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ โอ๊ย เธอ และคือลูกค้าหน้าร้านก็คือเยอะมาก โอ๊ย มานี่เธอทำเสร็จแล้วหรอ วางขายเลยจ้า นี่ ซื้อสิจ้าพ่อหนุ่ม ซื้อเลย โอ๊ย เธอมัน มันไม่แพงเลย โอ๊ย ทำไมไม่ซื้ออ่ะ โอ๊ย เราไม่ง้อเธอหรอก ถ้ามันแพงสำหรับเธอก็แปลว่าไม่ได้ขายให้เธอจ้ะ เรามีฐานลูกค้าของเรา คุณมณีทัก อ๋อ ชวนผู้ชายเข้ามาในบ้านแล้วใช่ไหม เธอทำอะไรน่ะ เธอล้างอะไรอ่ะ เธอเขาล้างไอ้นี่อ่ะ ป้ายนั่นน่ะ ป้ายรีสต็อกอ่ะ คือแบบล้าง งงมาก เราจะคุยกับผู้ชายก่อนหรือว่าทำอาหารก่อนดี แต่เราก็ต้องแบบโฟกัสที่งานหรือเปล่า คือแบบเราเปิดร้านอยู่นะ แต่ผู้ชายก็มาหาถึงบ้านเลยนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราก็ต้องทำทั้งสองอย่างพร้อมๆกันสิพวกเธอ เฮ้ย นินทา มัน มันจะดีหรอ นินทาคนอื่นน่ะ คือมันไม่ดีปะ แต่ไม่เป็นไรเราจะทำ เราต้องจีบ จีบเหรอ เขาจะเล่นด้วยไหม แต่ แต่ แต่เขาคือ นี่เขามีคู่สมรสแล้วว่า เสียดายมาก แต่ทุกคนในที่นี้คือมีคู่สมรสหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราให้น้องทำสลัดไปด้วย แล้วก็คุยกับผู้ชายไปด้วย แต่มันก็ดูจะช้าเนาะ น้องก็ทำอาหารอย่างแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ด้วยละสิ แต่ก็ไม่เป็นไร ลูกค้าก็คือเข้าหลังบ้านช่ำ งง เออ คือแบบอันเนี้ยมันเป็นอะไรอ่ะ มันอยู่ที่เกมหรืออยู่ที่เครื่องเรา คือแบบมันช้ามากอ่ะ อุ๊ย ระดับสามแล้ว คุณมานีของเรา และอาหารหน้าบ้านของเราก็คือ เราว่าเราจะเอาม็อดนี้ออกแล้ว ดูสิเหมือนมันบั๊กเลยอะ ดูดิ มันน่าจะบั๊ก เราต้องลบม็อดนี้ทิ้งแล้วอะ มันดูจะบั๊กอะ ดูสิ เนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ย และหลังที่จากที่น้องมณีทำสลัดมาสักพักก็คือได้ประมาณนี้ แล้วน้องของเราก็คือเหนื่อยแล้ว น้องง่วงนอน เราให้น้องนอนก่อน แล้วเราก็เปิดร้านทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละ ใครจะซื้อก็ซื้อ ใครจะเข้าก็เข้ามาเลย แต่ไม่ใช่เข้าหลังบ้านสิเธอ เดี๋ยวเราให้น้องมานีของเรานอนให้เต็มหลอดเต็มก่อนนะ เดี๋ยวเรามาขายหรือทำสลัดต่อ และหลังจากเมื่อกี้ร้านมันก็ปิดแล้วว่ามันครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ปะล่ะ แล้วเมื่อกี้ลืมดูว่ากำไรเราดูมาแต่ว่าเราลืมอัด มันได้ประมาณหกร้อยหกบาทอะพวกเธอ คือแบบ แต่ถ้าเรา เราว่าเราจะจ้างคนมาทำงานกับเราแบบมาทำอาหารให้เรา แล้วก็มาทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะได้ไปตกปลา เพราะเมื่อกี้ถ้ารายได้ช่องทางเดียวมันก็จะได้หกร้อยบาทต่อวัน ซึ่งมันก็น้อย ถ้าเราตกปลามันก็อาจจะได้อีก หนึ่งพัน อะไรเงี้ยเออ
Wow.
แล้วก็เอา หนึ่งพัน นั้นมาจ่ายค่าตัวให้พนักงาน เออ กำไรอยู่ไหน <chuckles> ถ้างั้นเราให้น้องมานิดตื่นมาเลย แล้วก็เราก็จะจ้างเพื่อนให้มาอยู่กับเราเลย จ้างฟิลเพื่อนอะไรอย่างงี้ แบบว่าไม่ใช่หน้านี้สิ เอ่อ ตรงนี้จ้างพนักงาน จ้างคนหนึ่ง เราจะจ้างผู้หญิงเพื่อจะได้มาอยู่กับเราด้วยอะไรอย่างงี้ หลังจากที่เราดูๆมาเมื่อกี้คือแบบเราเลือกดูก็คือแต่ละคนก็คือไม่มี skill ทำอาหารเลยดูดิ คือแบบไม่เป็นเลยอะ แต่มีพ่อหนุ่มคนนี้คนหนึ่งที่แบบทำอาหารเป็นแล้วก็ยังเด็ก ยังเด็กเท่ากับ เท่ากับจะได้อยู่กับเราไปนานๆ งั้นเราก็เลือกคนนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมอบหมายภาระหน้าที่ให้กับเธอ ทำคนเดียวทั้งหมด <laughs> แรงมาก อ่ะ ทำความสะอาดอยู่แล้ว ต้องทำ สิ่งที่เธอต้องทำความสะอาด แล้วก็ซ่อมแซมเผื่อมีของเสีย แล้วก็ restock ด้วยก็ได้ เพราะมันก็ยังขึ้น restock ให้ ดูงานเยอะนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่เยอะ ปรุงอาหาร ให้ทำอะไรอีก อืม เราว่าให้น้องทำแค่สี่อย่างนี้แหละ แค่เรียกว่าแค่สี่อย่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องตั้งค่าห้องใหม่หรือเปล่า รู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งค่าว่าเป็นนี่ไง เอาเป็นเฉพาะพนักงาน เฉพาะพนักงานเราก็สามารถเข้าไปได้ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เราว่าจะขยายอันนี้ไปหน่อย มันศูนย์บาทใช่ปะ ใช่ แล้วเราก็จะเถิบอันนี้เข้าไป เราว่าเราจะมีที่นั่งให้ลูกค้า ไอ้ที่ขายตั๋วก็เอาไว้ที่เดิมนี่แหละ แล้วก็จะมีที่นั่งตรงนี้แบบเล็กๆอะไรอย่างงี้ นี่และร้านของเราก็เริ่มขยับขยาย เราเพิ่มเก้าอี้ตรงนี้ให้ลูกค้าได้นั่งกัน เผื่อว่าแบบซื้อของแล้วก็อยากนั่งเมาท์มอยกินกันตรงนี้อะไรอย่างงี้ แล้วน้องเป็นไรอ่ะ การเลื่อนตำแหน่งที่น่ากังวลคืออะไรอ่ะ อึดอัดเหรอ วิตกไว้สงสารจัง ไม่เป็นไรน้อง เราเปิดร้านแล้วเราก็ไปตกปลากัน พนักงานเราจะมาไหมนะ มาหรือยังเอ่ย นี่มาแล้วน้อง คือแบบน้องมาทำงานไวมาก นี่เริ่มเลย เริ่มงานเลย ไม่ต้องสอนแล้วใช่ไหม ไม่ต้องสอนงานหรอก เราไปตกปลาดีกว่า จะกี่ครั้งกี่หนเราก็หลงแมปอยู่ดี <laughs> หาตั้งนานกว่าจะเจอ มันอยู่แค่ตรงนี้เอง เดี๋ยวรอน้องมาถึงก่อน และน้องก็มาถึงที่ตกปลาเป็นที่เรียบร้อย แล้วคือโทรมากันทำไมเนี่ย โอ๊ยไม่รับสายจ้ะไม่ว่างจ้า ทำงานหาตังค์เนาะ เดี๋ยวเราตกปลาไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านดีกว่า เราปล่อยให้น้องตกปลาไป เรากลับไปดูร้าน ดูซิว่าน้องเขาจะดูแลร้านได้ดีหรือไม่ โอ้ว้าวดีมาก อ่านหนังสือการบ้าน สงสาร ฟีลเป็นเด็กพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ย มาทำงานพาร์ทไทม์แต่ไม่ทำยี่สิบสี่ชั่วโมง ฟีลแบบกินแรงเด็กเวอร์ ใช้แรงงานเด็กจะมีคนมาแจ้งปะเนี่ย <laughs> อย่าหาแจ้งนะจ๊ะพวกเธอ และช่วงเวลาว่างของน้องก็คือขยันมาก คือน้องเอาหนังสือการบ้านมาทำเลยจ้ะ น้องแบบขยันมาก แล้วก็มาทำพาร์ทไทม์ แล้วก็ทำการบ้าน ลองดูเรื่อยๆสิว่าน้องเราจะไปทำกับ ไปทำสลัดเพิ่มหรือเปล่า และนี่นี่น้องของเราก็คือมาเติมสต็อกจ้า เก่งมากลูก หนูก็พักตรงนี้นะ ได้ดูจากสถานการณ์แล้วลูกค้าดูมีความสุขอยู่นะ <laughs> นี่ดูดิ เขายังติ๊กถูกกัน คือแปลว่าเขามีความสุขอยู่พอใจกับสิ่งนี้หรือเปล่า และลูกค้า วี ไอ พี ของเราก็คือป้าจูดิต มาทุกวัน มาอุดหนุนเราทุกวันเลย คือแบบป้าเลิศมาก แต่ท้องป้าดูแบบอ้วนๆเหมือนจะท้องอะ แล้วคือยังไง พนักงานเราก็คือไปขอเบอร์ป้าจูดิต เอ้ย ไปขอลายเซ็นป้าจูดิต และน้องมานีของเราตั้งใจในการตกปลาอย่างมาก และได้อะไรท่อนสูงอะไร <laughs> ตอนนี้น้องมานีตกปลาสักพักใหญ่ๆก็คือได้แค่เนี้ย ก็คือก็น้อยนะ และเรากลับมาดูที่ร้านเราก็คือ restock ฉ่ำ ก็คือน้อง restock ไม่ทันแล้วจ้า ขายดีเกิน แล้วน้องขยันมาก คือแบบมีจานหนึ่งจานก็คือต้องเอาไปล้าง ขยันเกิน และล้างจานเสร็จน้องของเราก็คือมาทำสลัดเพิ่มจ้า น้องของเราก็คือเก่งมาก เห็นสลัดไม่มีแล้วบนโต๊ะก็เลยมาทำเพิ่ม อุ๊ย ไปสับมือได้ไงหนู อุ๊ย อีกแล้ว เจ็บไหมน่ะ และผลประกอบการของเราของการขายของทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้ก็คือ ได้กำไรมาถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท คือแบบกำไรเยอะอยู่ ค่าจ้าง สี่ร้อยหกสิบ ก็คุ้ม คือน้องเขาขยันเวอร์ ทำทุกอย่างจริง อันนี้คือคุ้มจริง ผลกิจการที่รุ่งเรืองก็ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือของก็คือนี่เต็มโต๊ะเลยจ้ะ ถังขยะหลังบ้านอีก แต่น้องคือ คือจ้างคุ้มเกิน ทำทุกอย่างจริงอะ จนน้องเขาไม่ไหวอะ และน้องมานีของเราก็คือชิลๆกับการตกปลาของเธอทั้งวันก็คือสบาย เพราะเธอชอบไอ้นี่ไง เธอชอบแบบอยู่กลางแจ้งอะไรเงี้ย ทำกิจกรรมกลางแจ้ง และปลาของเธอก็คือเยอะมาก อันนี้เรายังไม่ได้ขายปลาเลยนะ เดี๋ยวเราขายปลากันก่อน หลังจากที่เราขายปลาทั้งหมดนั้น เราก็จะได้ตังค์อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท และตอนนี้น้องมณีของเราก็คือหิวแล้ว เราให้น้องมณีกินอันนี้ดีกว่า เสียยังอ่ะ มันกินไม่ได้อะ งงเหมือนกัน คืออะไรอ่ะ วางก็ไม่ได้ บั๊ก โอ้ my god บั๊ก อ่ะ พอแล้วมณีไม่ต้องตกปลาแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่า ให้น้องมณีกลับบ้านก่อน ถึงบ้านปุ๊บน้องมณีของเราก็คือนอนเลยจ้า ไม่ไหวแล้ว ทั้งวันแล้วค่ะแม่วันนี้ <laughs> แต่เราก็จะเปิดร้าน เราก็จะให้น้องคนนั้นมาทำแทนเราทุกสิ่งอย่าง <laughs> ใช้แรงงานเด็กเวอร์พวกเธอ <laughs> นี่และน้องของเราก็คือมาอย่างไว มาเติมสต็อกอย่างไว แล้วก็งานตรงนี้ที่เธอทิ้งไว้เมื่อวานเธอทำไม่เสร็จนะจ๊ะ ฉันดูเป็นเจ้าของร้านที่โหดมาก ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ดูโหดเกิน อ่ะๆเราให้น้องเขาทำปะ น้องบอกว่า อุ๊ย ฉันได้พักแค่แบบแป๊บเดียวเอง เรียกให้มาทำงานอีกแล้วเหรอ คือเธอจะไม่ให้ฉันพักเลยหรือไง ดูขนตาฉันสิ ฉันจะไปต่อไม่เสร็จเหรอ เดี๋ยวเราไปศัลยกรรมให้น้องเขาดีกว่า ดูน้องเขาอยากเป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวเราแปลงโฉมให้เป็นผู้หญิงอย่างที่น้องเขาต้องการดีกว่า เริ่มละ และหลังที่เราไปแปลงโฉมน้องของเรา น้องพนักงานของเราให้เป็นสาว ก็คือได้ประมาณนี้ สวยไหมจ๊ะ สวยแหละ แต่เสื้อผ้าคือมันแปลกๆ เราก็เลยต้องใส่เสื้อยาวๆหมดเลย และหลังจากที่เราเปิดร้านมาสักพักใหญ่ๆ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จานชามคือเต็มร้านไปหมดเลย ขยะก็คือเต็มร้าน และน้องของเราก็คือ restock อย่างขมักเขม้น คือแบบไม่ทันแล้วคุณพี่ หนูทำได้แค่ restock ให้ทานอย่างเดียวแล้วแหละตอนนี้ เจ้าของร้านก็เลยจะต้องมาเก็บกวาดเองจ้า แต่เข้าใจน้องเขาทำหลายอย่างเกินแล้ว เดี๋ยวเราจะให้น้องมานีของเรารับงานฟรีแลนซ์ซะ เพราะว่าเราไม่ได้รับงานนานมากแล้ว เดี๋ยวมันจะเสียเครดิตอะไรอย่างงี้ หรือเปล่า ก็น่าจะเสียอยู่เด้อ ดูสิ ตอนนี้เราอยู่ อุ๊ย ใกล้โดนไล่ออกแล้ว <laughs> ใกล้โดนไล่ออกแล้ว ถ้าไม่ทำก็คือสีแดงปุ๊บไล่ออก จบ เมื่อวานเราตกปลาทั้งวัน วันนี้เราจะมาปั่นงาน เดี๋ยวเรามาเลือกงานดีกว่า ที่งานที่ทำได้ตอนนี้มีอยู่แค่สี่อย่าง เพราะ skill เรายังแบบไม่ได้ดีไง มันก็เลยได้แค่เนี้ย โอ๊ย น้อยอะ แต่มันก็ไม่ได้ยากไง มันได้น้อยแต่มันก็ทำไม่ยาก เอ่อ คุยกับผู้จ้างงาน เข้ารหัสแค่สองอย่างเอง ไม่นานไม่นาน และแล้วคุณผู้ชายของเราก็คือชวนไปเดทจ้ะ ทั้งๆที่ร้านของฉันก็ยังเปิดอยู่อะคุณ คือแบบฉันจะเอายังไงดี ถ้าตอบว่าแค่เพื่อนเดี๋ยวเขาก็จะไม่คุยกับเรา อันนี้คือพี่ชายเหรอ เออ เป็นแค่พี่ชายกันเหรอ ไม่เอา เราก็ต้องตอบอันนี้อันเดียวแล้วสิ เขาก็ตอบว่า ว้าว จริงเหรอ มันเยี่ยมไปเลย ฉันดีใจชะมัดที่ฉันกล้าบอกให้ฉันรู้ล่ะว่าอะไรเหมาะสำหรับคุณ เราจะไปออก ฮะ เราจะได้ออกไปกัน เมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่ และน้องพนักงานของเราผู้ที่ขยันมาก คือแบบทำงานว่างนิดหน่อยก็คือเอาหนังสือการบ้านมาอ่านมาทำ เก่งมาก อนาคตหนูก็จะอยู่กับพี่ตลอดไป หนูจะอ่านหนังสือทำไม และกับน้องมานีนะ ตอนนี้ก็คือเบื่อการอยู่ในบ้านจ้า น้องชอบแบบ adventure อยู่นอกบ้านอะไรอย่างงี้ ทำกิจกรรม อยู่ในบ้านก็คือเบื่อจ้ะ เป็นปัญหามากกับการทำงานโปรแกรมเมอร์นะตอนนี้ และแล้วกิจการของเราในวันที่สองก็ได้กำไรเช่นเคยประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า ซิมโมเลียนในวันนี้ และเมื่อไหร่เราจะได้รีโนเวทร้าน รอให้ได้สัก ห้าพัน หนึ่งหมื่น น่าจะพอได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาตังค์ให้ได้สักหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาสร้างคาเฟ่และบ้านให้น้องซิมของเรากัน และตอนนี้น้องของเราก็มีอยู่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท ณ ตอนนี้ เราว่าเราจะลองสร้างไอ้คาเฟ่เล็กๆ หรือว่าคาเฟ่เพิ่มไอ้ข้างหน้าเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็มีที่ชงกาแฟ ข้างในนี้อาจจะแบบไม่ได้เยอะขึ้นนะ อาจจะเพิ่มเตาพวกเนี้ย เดี๋ยวมาทำก่อนนะ เดี๋ยวมาดู และการรีโนเวทคาเฟ่ของเราก็เสร็จเรียบร้อย ไม่ใช่รีโนเวท สร้างเพิ่ม แล้วก็จะมีสร้างไอ้นี่เพิ่มที่ขายกาแฟ แล้วก็ตู้อันนี้เพิ่มอีกอันหนึ่ง เราก็สร้างเป็นห้องน้ำให้เขาเอาไว้ตรงนี้ ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะมีซิงค์ที่เราเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีเพิ่มเตาขึ้นมา แล้วตอนนี้คุณแฟนของเราก็คือโทรมาแล้ว คิดถึงหรืออย่างไร มานี่ฉันต้องการท้าทายตัวเองงานใหม่ โอเคจ้า หางานใหม่ไปเลยจ้า โอเค อ่ะ เมื่อกี้ถึงนี้แล้วใช่ปะ นี่ เดี๋ยวเราขยับเข้าไปหน่อยได้ไหม มัน มันดูไอ้นี่ไป แต่มันก็เข้าได้อยู่ ไม่เป็นไรหรอก ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เอาคอมพิวเตอร์ของน้องเรามาเอาไว้ข้างนอก เพราะน้องชอบอยู่ข้างนอก ไม่ชอบอยู่ในละ ในบ้านอะ ข้างในอะไม่ชอบ น้องชอบแบบ outdoor อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดร้านกัน ดูซิว่ามันจะมีค่าไอ้นี่ที่แพงขึ้นหรือเปล่า คุณผู้ชายของเราก็บอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฉันจะต้องคิดเรื่องมัน ใช่จ้า คิดไป แล้วก็เปิดคาเฟ่แล้ว และน้องของเราก็มาแล้ว น้องพนักงานของเราที่มีอยู่คนเดียว เอ๊ะ หนู มันไม่มี restock อะไรแล้วนะตรงนั้นน่ะ หนู restock อะไรอยู่ หนูฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ตื่นหรือยัง มันไม่มีอะไรตรงนั้นน่ะ และเราว่าเราจะจ้างพนักงานเพิ่มมาอีกสักคนหนึ่งเพื่อมายืนเคาน์เตอร์ตรงนี้แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็ให้น้องมาทำความสะอาดแล้วก็ restock เพราะน้องทำหน้าที่เยอะเกิน น้องก็ทำไม่ไหวดูดิ น้องเบลอหมดแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจ้างอีกคนหนึ่ง งั้นเราจ้างวัย วัยรุ่นน้องคนนี้ ถึงจะทำอะไรไม่เป็นแต่หน้าตาสวย ให้น้องมายืนขายกาแฟ โอเค นี่เขาเล็ง <laughs> เราเล็งแต่เด็กวัยเรียนหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามอบหมายงานให้คุณน้องเขาทำ หนูมีหน้าที่เฝ้าเคาน์เตอร์ แล้วหนูก็ต้องทำความสะอาดช่วยพี่เขาด้วยนะ หนูทำสองอย่างนี้ก่อน พี่เขาก็ Restock อ่ะ หนูทำอาหารด้วย ปรุงอาหาร ให้พี่เขา พี่เขาทำความสะอาดด้วยก็ได้อะ พี่เขาทำสามอย่าง เธอทำสามอย่าง โอเค ประมาณนี้ และยินดีต้อนรับเด็กใหม่ของเรา <laughs> แต่หน้าตาน้องสวยมากเลยนะ ลูกหลานใครเอ่ย น้องท้องเหรอ ไม่ได้นะ น่าจะเป็นไอ้มอดนี่แน่เลย เอ็ม ซี ซี อะไรนั่นน่ะ คือตอนแรกเราว่าเราจะมาเพิ่มค่าตั๋วใช่ปะ แต่พอเราดูลูกค้าก็คือยังไม่พอใจกับราคาอีก บอกว่าแพง โอ้ my god แพงได้ไงอีก คือฉันแทบจะไม่ได้กำไรแล้วนะเนี่ย <laughs> ฉันเพิ่มคาเฟ่เป็นไอ้นี่ที่ชงกาแฟ ฉันขายกาแฟเพิ่มแล้วจ้ะเธอ ฉันจะเพิ่มเงินหน่อยไม่ได้เหรอ เอาของมาเรียงขายดีกว่า และอยู่ๆผู้ชายของเราก็คือโทรมาทำไมอีก เฮ้มานีนี่ฉันเอง คุณต้องการจะไปเดทกับฉัน ร้านค้า เอ็มโพเรียม ปราราวุธ โอ๊ย เธอจะไปเดทที่ร้านเหรอ ฉันเพิ่งเปิดร้านเอง มาหาฉันที่ ที่ร้านฉัน แล้ววันนี้ก็ขอจบ EP สอง เอาไว้เท่านี้ก่อนกับร้านคาเฟ่ที่ ที่ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย เพิ่มเติมนิดหน่อย แล้วก็มีแบบเออ เริ่มดูดีขึ้น แล้วก็คอมพิวเตอร์ที่เราจะซื้อให้น้องมาทำงานฟรีแลนซ์ก็ได้แล้ว และเหลืออีกอย่างที่ยังไม่ได้นะตอนนี้ก็คือ ผู้ชายเรายังไม่ได้ขอเป็นแฟน เรายังไม่ได้เป็นฐานะแฟนนะตอนนี้ แต่ อี พี นี้เราก็เอาไว้แค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับน้องมานี มาดูซิว่าจะไปได้ถึงไหนกัน
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ